ไปก็เป็นการ post processing นะฮะ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่เราส่งมาด้วยกับตัว GPS นะ ชื่อว่า SGS นะครับ ย่อมาจาก SETLab GeoBit Solution นะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับ post processing ข้ามข้อมูล GPS ของรุ่น ER EYR นะครับ วิธีก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราจะเอาต่อสาย USB Type C กับตัว receive ตัว receiver กับตัวคอมพิวเตอร์เช่นโน้ตบุ๊กนะเมื่อเราต่อสายเสร็จแล้ว เราเข้าไปดู เครื่องจะสร้าง ขึ้นมาเป็นไดหนึ่ง static นะอยู่ตรงนี้นะ โดยข้อมูล Linex ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ข้อมูลถ้าเป็นข้อมูลของตัวยี่ห้อ GPS มันก็จะเป็นตรงนี้ ครับแล้วก็ copy แล้วไปวางในตัวโน้ตบุ๊กเราแล้วจากนั้นก็ใช้ซอฟต์แวร์การ post processing ทันทีนะครับ ส่วนวิธี static ทำยังไงเราก็ที่สอนผ่านไปแล้วนะครับทีนี้สมมุติว่าผม copy ข้อมูลมาไว้ในโน้ตบุ๊กของผมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นตามนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มทำงาน post processing ใช้โปรแกรม post processing ทันทีก็กดไปที่ SGS นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเมนูคำสั่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โครงการที่เราเซตเอาไว้แล้ว เคยทำไว้อยู่แล้วนะ ก็จะโชว์ตามนี้ ซึ่งจะอยู่ในไดรฟ์ C นะครับ ถ้าเราเริ่มต้นโครงการใหม่ก็กดเป็น new นะ ถ้าโครงการเก่าที่เราสร้างชื่อโครงการไว้แล้วก็มาอาจจะ open ทีหลังเอานะครับ แล้วก็หรือเราเปิดไว้แล้วก็มาเซฟเอา เซฟแล้วเปลี่ยนชื่อซะแล้วไปลงอยู่ใน โฟลเดอร์ของเราก็อาจจะทำที่ตรงนี้ หรือเซฟเป็นลักษณะของเป็น template นะ ทำเรียบร้อยแล้วก็อาจจะ close ไป แต่ตอนนี้มันติ๊กอยู่ที่ recent คือมันอยู่ใน โครงการเดิมอยู่นะครับ หรือไม่ก็ออกมา exit ถ้าเราจะทำโครงการใหม่กด new ครับพอมันก็จะขึ้นมา ให้เราตรงชื่อคำว่า name เราอาจจะ ตั้งชื่อ name เป็น hello 23อะไรอย่างเงี้ยตั้งขึ้นมาชื่อโครงการนะฮะ ส่วน time zone แล้วก็เลือกไปที่ 7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงแบงกอกเห็นไหมฮะ ส่วน Project Unit ก็เป็นชื่อโครงการ Personal Liable ก็คืออาจจะเป็นที่ปรึกษาของโครงการ อันนี้ก็ Construction Unit ก็เราทำโครงการนี้อาจจะเป็นหน่วยย่อยของโครงการนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใช้สำรวจช่างสำรวจ ครับอาจจะใส่ชื่อผมไปชื่อคนทำไปก็ได้อย่างนี้ชื่อว่าสมพงษ์นะครับ แล้วก็โอเคไป ชื่อโครงการก็จะเข้ามา หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาให้เราตั้ง coordinate system วิธีตั้ง coordinate system ให้มันมีอยู่ในเครื่องแล้วเราเอาดึงเอามาใช้อย่างเดียวนะเป็น template ก็คือเรากดไปที่ manager นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีมาให้เลย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเราโหลดเข้ามานะครับ โดยเราจะต้อง ถ้าเกิดเรามันยังไม่มีเลยบางเครื่องมาครั้งแรกมันจะไม่มีเลย วิธีที่จะโหลดตัวนี้ขึ้นมาให้เราก็คือให้เรากดไปที่ predefine ครับพอ predefine เสร็จเราก็เลือก ภูมิภาคนะ ประเทศไทยอยู่ที่ภูมิภาค Eastern Asia คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะหรือเอเชียตะวันออกนะครับ เราก็ดูว่ามีเอเชียตะวันออกไหมใน Eastern Asia แล้วก็เลือกประเทศไทย แล้วก็ดาวน์โหลด ข้อมูลพวกนี้มันก็จะมานะครับนี่เราถ้าเกิดเราทำในระบบของ UTM ของ WGS 84 นะครับ ประเทศไทยก็จะเป็น WGS 84 หรือว่า Indian Datum 1975 อะไรอย่างนี้ นะครับ ก็จะเป็นของกรมที่ดินของกรมที่ทหาร สมมติว่าปกติประเทศไทยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ UTM WGS 84 โซน 47 นะพอเราติ๊กตรงนี้เสร็จสังเกตทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็น WGS 84 โซน 47 ข้อมูล Datum ตรงนี้มันก็จะเข้ามาตรงนี้ อย่างโปรเจกต์ก็จะเป็น Traverse 99 0 50,000 0.996 นะครับ Datum จะเป็นตามนี้นะ WGS 84 WGS 84 ค่า A กับค่า1ส่วน F เนี่ยมันจะมาเอง ครับ transformation ค่าพวกนี้มันจะมาเอง ค่า grid เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไป นะครับ ติ๊กที่ DEM grid แล้วเปลี่ยนมาที่ ถ้าเป็นของสปกอาจจะใช้ TGM 2017 นะครับ อันนี้ก็เป็นค่า geospatial ของ กรมแผนที่ทหารซึ่งเขาให้มานะครับ option จะเป็นตามนี้ จากนั้นเรากด apply ไป โอเคตอนนี้เราก็ทำ coordinate system เราไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากรู้ coordinate system ที่เซตไปยังก็กดไปที่ตรงนี้ดูนะฮะ โอเคไหมฮะ ค่า coordinate system เนี่ย ถ้าเกิดเป็นโซน 48เนี่ยมันก็จะต่างกันตรงที่ projection เฉยๆนะถ้าเป็น 48 ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็น 105 เพราะเราอยู่โซน 99 คือโซน 47 ส่วนโซน 18 มันจะบวก 6 องศาก็เป็น 105 ต่างกันแค่นั้นนะครับ แล้วก็โอเคไป ตอนนี้เรา set coordinate system เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือเข้ามาสู่ขั้นตอนการนำเข้า เนื่องจาก SGS เนี่ย ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเมนูหลักนะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วตรงนี้เป็น navigation bar คือตรงนี้ถ้าเราติ๊กอะไรไปมันก็จะมี sub menu ออกมาให้เห็นนะ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ GNS ก็จะมี sub menu GNS ให้เราเห็น นะครับทีนี้เรากด import นะครับแล้วกด GNS file เลือก raw GNS observation file นะครับ แล้วก็จะให้เรา import ไฟล์อะไรได้บ้าง ก็เป็นแบบ raw file Linux file ITCM 3 ไฟล์ นะครับ แล้วกด select file ครับทีนี้ผมมีข้อมูลที่ผมเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ยที่ผมจะมา process เนี่ยอยู่ นะครับ3ตัวตรงนี้ ผมก็ดึง3ตัวนี้มาเลย ดึง3ตัวนี้มาครับ แล้วก็ลอง ตอนนี้ขั้นตอนการ import ไฟล์ก็จบลงตรงนี้นะครับ คือเราดึงข้อมูลไฟล์เข้ามาได้แล้ว ต่อจากนั้นเราก็มาดูข้อมูลนะครับ ตอนนี้ข้อมูลจุด มีค่าพิกัดมาให้เห็น นะครับ ทีนี้พอค่าพิกัดไม่เห็นเนี่ย เราอาจจะเข้าไปแก้ข้อมูลแต่ละตัวได้นะครับ เช่นอะไร อย่างเช่น ความสูงของเป้า เปลี่ยนชื่อจุดอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้ แล้วก็มาแก้ชื่อจุดได้ โดยการเข้าไปที่ observation file แล้วก็คลิกตัวนี้อีกทีนะครับ ตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ กดที่ observation file แล้วคลิกตรงนี้ double click คลิก2ที แล้วก็มาแก้ อย่างจุดเนี้ยเราอาจจะแก้ชื่อ CUUT เปลี่ยนใหม่เป็นจุด หมุดพิกัด ซึ่งเป็นของสปก10ตัวเลขแล้วก็แก้ซะ นะครับ หรือว่าความสูงของเป้าก็มาแก้ตรงนี้ซะ อย่างเช่น ตรงนี้ เราก็มาแก้ซะความสูง ครับถ้าใช้ที่เดิมอันเดิมถ้าแก้เสร็จแล้วกดโอเค โอเคเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ก็เป็นตามนี้ จากนั้นทำยังไง ไปที่จุดใหม่ ทีนี้เราเซตให้ว่า CUT เนี่ยเป็น control point และตัว 2 ตัวนี้เป็น rover นะผมก็ทำยังไงผมก็ติ๊กที่ตัวนี้ แล้วผมก็คลิกขวา แล้วผมก็กดคำว่า convert to control point สร้างตัวนี้เป็น control point แล้วก็มาที่ control point ตัวนี้ก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับสร้างเป็น control point แล้วแตะตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาแก้ค่า control point ซะ ใช่ไหมครับผมจะแก้ control point นะ 48 แก้ n เป็น 448 อย่าลืมนะเราแก้ตรงนี้เป็น ne target fix นะฮะเราแก้ตรงนี้นะถ้าเราแก้ตัวอื่นเราก็ต้องไปติ๊กตรงนี้ออกนะตรงนี้ออกถ้าแก้ข้างบนก็ต้องติ๊กตรงนี้ออกนี่เราแก้ตรง target fix นะเราต้องการ fix ค่าตรงนี้ พอแก้เรียบร้อยแล้วกด apply ตัวนี้มันกลายเป็น 448 แล้ว นี่ครับ โอเคพอถึงตรงนี้เสร็จ เราจะทำอะไรต่อเราก็จะทำการ process กันละเราก็กลับไปที่ observation file นะ observation file พอถึง observation file สังเกต ตัวเนี้ย เป็นตัวเริ่มต้นของเราก็เป็น control point ครับ นะครับตัวนี้ baseline data ตัวนี้เป็น control point CUUT ตัวนี้ 602 เนี่ยเป็น rover ก็จะเป็น control point แต่มันกลับด้านกันใช่ไหมบอก start ที่ 602 ไปจบที่ CUT อันนี้ผิด นะเราก็มาแก้ได้ ติ๊กตรงนี้ นะฮะ คลิกขวา นะแล้วกด convert ให้มันถูกนะตอนนี้เริ่มต้นที่ CCUT ไป602 แล้ว นะครับ ที่ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะแก้ให้ SBKK ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้คลิกขวา convert ตอนนี้ก็เป็นว่าเราเริ่มที่ CUT SBKK เริ่มก่อนแล้วค่อย 602 เห็นไหมครับ ก็คือหมายถึงว่าเราตั้ง CUUT เริ่มต้นก่อน นะแล้วก็ไปค่อยไปตั้ง SBKK CUT เริ่มต่อแล้วค่อยไป602 นะครับ เพราะว่า CUUT เราให้เป็นเซตให้เป็น control point แล้ว นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้ ตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งที แล้วก็คลิกขวา เห็นไหมฮะมันจะมีคำ process all baseline A ก็กดเปิด all process all baseline A ซะ แล้วก็ลอง โอเคตอนนี้ข้อมูลก็ได้ทำการ process เรียบร้อยแล้วนะครับ point ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะพอเรา process เรียบร้อย นะตอนนี้มันจะขึ้นคำว่า quality เรา process เรียบร้อยแล้ว อันนี้ขั้นตอนนี้เราจบตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากดูข้อมูลก็ถอยหลังไปดูตรงนี้พวกนี้ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะ print report ก็ไปสั่ง print เอา นี้เราจะทำงานต่อ นะครับ เราอยากจะ ดูข้อมูล ตรงนี้ เรา process ไปแล้วเราจะไปแก้ข้อมูลให้มันดีขึ้น นะคลิกขวาตรงนี้ เห็นไหมครับเอาใหม่นะ แก้ข้อมูลให้ดี คลิกขวาตัวนี้แล้วคลิกขวา แล้วแก้ตรงคำว่า data residual แก้ข้อมูลแต่ละตัว อย่างตรงเนี้ยตอนนี้มัน0108เราก็มาดูว่าอย่างเช่น G06 เนี่ยโอ้โหมันข้อมูลมัน interrupt เยอะเลย เราอาจจะแก้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัดออก ตัวนี้เราไม่เอาเลยก็ดึงออก เดี๋ยวมันจะ interrupt มากก็ ลบทิ้งซะ ตรงนี้ก็ตัดออก รีโวก็ได้ ก็ดูแก้ไปตัวนี้แก้ก็ได้ แก้ไปก็ได้ แก้ไป แก้ข้อมูลแต่ละจุด กำลังแก้ไป ตัวนี้อาจจะไม่เอา จะไม่เอาก็ได้ ตัวนี้อาจจะไม่เอา เพราะถ้าเราเอาไปข้อมูลมันจะกวนนะ ไม่เอาเลยก็ได้ ไม่เอามา process ตรงนี้ตัด ครับ ตอนนี้มัน108นะลองดูว่าเราแก้เรียบร้อยแล้ว process จะเป็นยังไง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็ดีขึ้นนะ108เหลือ015โอเค เสร็จแล้วอาจจะไปแก้ตัวอื่นต่อ นี่ก็มีค่าผิดเยอะ ตรงนี้อาจจะไม่เอาเลย ตรงนี้แค่ ตรงนี้ไม่เอาเลย ตรงนี้ไม่เอา ตรงนี้อาจจะไม่เอาเลย นี้ก็ตัดออก อาจจะเช็คอีกที ทำเสร็จแล้วก็ reprocess ใหม่ เรียบร้อยแล้ว ก็ reprocess ใหม่ตอนนี้เป็น 010181 นะครับ แย่ลงกันนะโอเค เราก็มา แก้ตัวนี้ตามนี้ Process โอเค ข้อมูลเราก็แก้ใหม่หมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการ adjust นะครับ จัดข้อมูล ก็มาที่ config ครับ ถ้าตัว control point เรามีมากกว่า 1 ตัวนะ เราก็ต้องไม่ต้องติ๊ก ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะถ้าเรามีแค่ตัวเดียวเราก็ติ๊กคำว่า don't calculate 7 parameter แล้วกดโอเค แล้วก็ adjust network นะ เปลี่ยนตรงนี้เสร็จเราจะขึ้นตรงนี้กด target data กด report เราก็จะได้ข้อมูลที่เรา process ออกมาเสร็จเรียบร้อยมา จัดเรียบร้อยแล้วตามนี้นะ ถ้าพิกัด N เป็น NEZ ก็ตามนี้ นะตัวนี้ก็จะเป็น 448 ละ ก็เสร็จวิธีการ adjust by โดยวิธี post processing โดยตัว SGS เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ